ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายสมกับต้นชมจันทร์ ที่ไปส้มส่งเม็ดพันธุ์มาให้นะพี่น้อง บ้านสวนเราฝัน นี่ อ้าว กำลังงอกก็มี เม็ดเน่าก็มีพี่น้องนี่ สี่ถุง วางถุงก็สองต้น แต่ส่วนมากก็ถุงละสองเหรอนะสองสี่ นี่กำลังงอกหก ใส่ถุงมาเนาะ แปดนี่ ไอ้สมก็สิมาปลูกนี่แหละพี่น้องขุดหลุม ข้างสวนนี่แหละ ต้นชมจันทร์ ถ้าเก็บไว้โดนกะ ต้นเหี่ยวหยุบไปเลยพี่น้องบ่รู้ว่าเป็นอะไร นี่ ปลูกเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง นี่ ยายสมก็ขุดหลุมยาวๆเนาะ ถุงนึงมีสองต้นหลุมนึงก็ปลูกไปเลยสี่ต้นพี่น้องนี่สี่ต้น ต้นชมจันทร์ ส่วนถุงดำก็เก็บไว้เพาะอีกพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ยายสมสิเพาะต้นกล้าพริกอยู่ ที่เหลือจากถาดดำครั้งก่อนลายเดือนเลยพี่น้อง อีกหลุมนี่ นี่ นี่ก็ ใบบัวบกยายสมก็เก็บมาปลูกไว้ข้างทอดนี่แหละเนาะ เวลาน้ำซึมเขาก็ สิได้อาศัยอยู่ตรงนี้นะ บ่แดดปานใดพี่น้อง ใบบัวบก ผักนอกบ้านเฮา อันนี้ก็คือต้นกล้าพริก ที่เหลือจากการปลูกและให้แบ่งให้ญาตินะพี่น้อง ต้นกล้าจากเม็ดพันธุ์ของมันไร่นะ ยายสมสิเพาะลงถุงดำไว้ก่อน เป็นอย่างจังเพาะลงถุงดำเพราะว่า ช่วงนี้ก็หน้าแล้งไทยดินก็ไทยบ่เข้าพี่น้อง ต้องไว้รอฝนตกอีกรอบก่อน ดินก็แข็ง ดินโคกดินแข็งคักพี่น้องเลยน้ำก็บ่เพียงพอ ยายสมก็จะเพาะลงถุงดำไว้ก่อนนะคะเลี้ยงไว้ก่อนพี่น้อง นี่ อย่าบอกได้ว่าเริ่มติดดอกเดี๋ยวยายสมสิ เอาลงถุงดำไว้นี่แหละ หญ้าก็เพียบ ถ้าห้ามบ่ออกปลูกต้นเขาก็น้อยแบบนี้เนาะแต่ต้นที่ยายสมออกปลูกนะติดมากดกเลยพี่น้อง ต้นก็ใหญ่กว่านี้นะ ก็ต่างกันหลาย Yaisom ก็สิไปเพาะลงถุงดำเลยนะคะพี่น้องอ้าวมาดูกันค่ะส่วนผสมดินในการเพาะกล้าต้นพริกในรอบนี้กะ Yaisom ก็เอาดิน ที่ย่อยสลายจากฟางขี้งัวนะ แล้วก็ขี้มันพี่น้องซื้อจากหลานชายนี่ขี้มัน ซื้อกระสอบละสามสิบบาทพี่น้อง ผสมใส่กันเนาะ แล้วก็ใส่ถุงแบบนี้แหละถุงดำน้อยนะถุงเก้าพี่น้องเยอะแยะเนาะ Yaisom ไม่ทิ้งนะคะเก็บเพาะใหม่เรื่อยๆนี่